สวัสดีครับเพื่อนๆภาษาญี่ปุ่นว,นจจวันนี้เสนอต้อนฮิรากานนาเรงชูเรายังฝึกอยู่ในหมวดฮิรางาันานะครับโดบุซึอิกิโมโนนะครับโดบุซึก็คือสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์นั่นเองนะครับอิกิโมโนก็สิ่งมีชีวิตแล้วสิ่งที่หายใจอุซึฮิรางานะเอมปิซเดะนะโซริมาโชก็คือใช้ปากกาลากตัวที่มันจางๆตัวนี้นะครับ ป้ายไปลุยกันเลยว่ามีจัว์อะไรบ้างเริ่มต้นจากตัวนี้เขียนซ้ายขวาซึบซ้ายขวาซ้ายจึงตัวนี้นะครับยึกยึกยึก,ยกชวดนี่ครับคือตัวโซเพิ่มไปสองขีดก็จะเป็นโซ่นะครับจากโซเป็นโซ่ก็คือเป็น S เป็น Z นะครับต่อไปก็ตัวนี้ตัวอูนะครับมีเลย อนอกเสียงว่าโ zo นะครับก็คือช้างนะครับช้างเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า zo นะครับผมโอเคต่อข้างล่างช้างตัวนี้ตัวนี้แพะนะครับก็เริ่มต้นจากมีขีดแบบนี้เลยคล้ายๆตัวซื้ออนะเนาะแล้วก็ขีดหัวนิดนึงแล้วก็ขีดตรงนี้ลงมาอนอกเสียงว่ายะ ah นะครับแล้วก็สองขีด ีเสียงตัวนี้คือตัวคีอะเนาะคีถ้ามีสองขีก็จะเป็นยีนะครับก็จะกลายเป็นยากิยากินะครับก็คือตัวแพ็เนี่ยเนาะต่อเจ้าตัวนี้กว้างนะครับกว้างก็จะเป็นตัวชีแล้วก็เลขสี่กับหัวน่าจะจำกันได้แล้วเนาะคือค้านั่นเองนะครับ ออกเสียงว่าชิกะชิกะนะครับก็คือกวางเนาอะอยางอีไปแล้วต่อไปหมีหมีนะครับภาษาญี่ปุ่นเขียนแบบนี้ก็คือตัวนี้คุเนาะแล้วก็สองขีดขีดลงมาเป็นมอมะออกเสียงว่ามะ โอเคดังนั้นหมีภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าคุมะคุมะนะครับต่อสองขีดเสียงแน่นอนครับตัวนี้คือคิแล้วก็ขีดซ้ขีดขวาหอบหอมยาวๆอันนี้จะออกเสียงว่าลินะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวที่เจอบ่อยก็คือตัวอื่นนะครับก็คือตัวนี้ยีราฟนะครับ ยีราฟภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าคีริงคีริงนะครับสุดท้ายอูตัวนี้ครับตัวนี้เขียนอย่างนี้เลยขีดก่อนแล้วก็ลงมาแล้วก็เหมือนตัวซึอันนี้อาจวัดละนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เขียนบ่อยแล้วก็คือตัวคูปแล้วก็นี่ครับบวกลงมาขีดนี้ขีดล่างคือทะ เพิ่มสองขีดตรงนี้เป็นดะนะครับดังนั้นอูดภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าลาคูดะลาคูดะนะครับดังนั้นสรุปช้างก็คือโซ่แะก็จะเป็นยากิกวางก็จะเป็นชิกะหมีก็จะเป็นคุมะยีราฟก็จะเป็นคีริงอูดก็จะเป็นลาคูดะนะครับ เพื่อนๆก็ฝึกๆคัดลายมือไปจำคำศัพท์ไปทีละนิดด้วยกันกับพี่ริวเนาะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วตอนเย็นๆพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวว่ามาตักบายบายยักยักฮ